คือเพื่อนผมอะมันมีไร่ เป็นไร่แบบเป็นอู่ซ่อมรถอะครับ
ครับ
อ๋อซ่อมรถ
อยู่ข้างในลึกหน่อย ก็ ทีเนี้ยผมอะ มันชวนผมไปกินหมูกระทะที่บ้าน
ครับ
ผมก็ เออ นัดกันแล้วว่า เออ ไป ตอนแรกจะไปกันประมาณ ห้า คน ทีเนี้ยอีกคนหนึ่งมันบอกว่า
อืม
เออ ครอบครัวไม่ให้ไปประมาณ
อืมอืม
สอง คน
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งก็แบบ อีกคนหนึ่งก็มัน เขาบอกว่า เออ ไปไม่ได้แล้ว มีงานที่บ้านต้องไปทำ ก็เลยไปกันแค่ สอง คน
อ่าสองคนเลยครับ
ผมก็ซ้อน ไม่ได้ซ้อนดิ ผมพ่วงเพื่อนคนหนึ่งไป ทีเนี้ยด้วยความที่ว่า ทางเข้าบ้านมันเนี่ย มันจะเป็นหินกรวดเล็ก ๆ อะครับ
อืม
คือมันเป็นหินกรวด แล้วทีเนี้ยมันเยอะมากจนแบบถ้ามันขับเร็วอะล้อมันจะ
จะล้ม ฟรี
มัน อ่า ล้อมันจะฟรี แล้วมันจะไปไม่ไป
อืม
ผมก็เลยเออ
ครับ
เพื่อนมึงลงก่อน แล้วค่อย ๆ เดินตามมาทีละนิด อยู่ข้าง ๆ กัน กูไม่ได้จะทิ้งมึง คือก็พยายามไป ทีเนี้ยเพื่อนผมสะดุด
คือ
เพื่อนผมสะดุดล้ม
อืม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 
ทีเนี้ยผมก็เลยขับไปเรื่อย เพราะว่าผมก็คิดว่า เออ มันไม่น่าจะมีอะไร ขับไปปุ๊บ ผมหันไปกระจกมองหลังผม มันมืด ด้วยความมันมืดผมก็ไม่เจอเพื่อนผม
อืมอืม อืมอืม
ทีเนี้ยผมก็ขับไปไล่ก่อน เพราะว่าผมกลัวว่า เออ เพราะ เพราะมันเป็นดงกล้วยอะครับ
ครับ
ผมก็คิดว่า เออ มันน่าจะวิ่งลัดไปก่อนแล้วมั้ง
รัด คือเดี๋ยวถามนิดนึงคือวิ่งคือหมายถึงวิ่งวิ่งจากเท้าหรือว่าขับรถ
วิ่งเท้าครับเพราะว่ามันเป็น
อ๋อวิ่งเท้า
มันเป็นทาง มันเป็นทางกรวด คือถ้ายิ่งขับยิ่ง สอง คนอะ
อ๋อก็คือจอดรถ
มันน้ำหนัก
จอดรถไว้แล้วแล้ววิ่ง
ไม่ ๆ ๆ ๆ ผม คือผมอะขับรถเข้าไปไล่เพื่อน ทีเนี้ยผมให้เพื่อนอีกคนหนึ่งลงก่อน
อ๋อ
แล้วก็ค่อย ๆ เดินตามมาหรือวิ่งก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าถ้ามันหนัก มันหนักหลังอะ มันจะไปไม่ได้ผมก็เลยเออ
อาจจะไม่โอเคโอเค เข้าใจ
ไปทีละนิด ๆ เดี๋ยวผม ผมหาให้ มันเป็น ผมไม่รู้นะว่ามันอัปเดตหรือยัง
อ่าเฮ้ยแล้วมันก็มืดมากไหมครับเนี่ย
คือมัน คือตลอดแนวอะ บ้าน
ไม่มีไฟ
อู่เพื่อนผมไม่มีไฟเลย
โอ้น่ากลัว <laughs> โอเค
คือเป็นทางแบบทางเปลี่ยวเลยอะทาง
มองนึกออกละนึกมองมองภาพออกครับ
ช่วงกี่โมงแล้วนะครับ
คือผมก็พยายามไม่มองหันหลัง
ตอนนั้นช่วงกี่โมงแล้วครับ
เพราะว่า เออ มันเป็นทางกรวด ผมเป็นคนที่ ผมสามารถบอกได้ว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะ
อ่า
คือพยายามไม่มอง ไม่มอง มองกระจกหลังดูเพื่อนเฉย ๆ ไม่ได้มองแบบ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก่อนเข้ามาก็ ก่อนเข้ามาก็ได้แบบ
อืม
เออ แบบผมไม่ได้มาลบหลู่ ผมก็แค่เข้ามาหาเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย ก็
ครับ
พูด ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เขาก็ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวให้ผมแชร์หน้าจอไหมเผื่อจะได้ดู
อ่าได้ได้ครับ
คือมันเป็น เนี่ยครับ
อืม
เนี่ย คือตรงเนี้ยมันเป็น คือตอนเนี้ยมันสร้างเสร็จแล้วนะ
อ่าฮะ
คือมันจะเป็นทางงี้ขึ้นไป แล้วมันก็จะแบบ
อ่า
ตรงนี้มันจะไม่ คือตอนนี้มันปักไฟแล้ว แต่มัน เขายัง เหมือนเขายังไม่เดินสายไฟครับมันเลยมืด
ครับผม ครับ
เหตุการณ์เนี้ย คือเหตุการณ์ที่เพื่อนผมเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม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 
แล้วก็หันกลับมาเนี่ย ข้าง ๆ เนี่ย อันนี้จะเป็นอู่ซ่อมรถ แต่ว่าไม่ใช่ของเพื่อนผม เพื่อนผมคือต้องขับรถเข้าไปทางนู้นเลยครับ
โอ้ยมันก็มืดเนาะเออมันก็ถึงว่ามันไม่มีไฟอ่ะแล้วก็เป็นแบบเป็นลูกรังเออ
คือมันไม่มีไฟ คือถ้าเป็นรางรถไฟ ราง มันอยู่ติดกับรางรถไฟด้วยแต่เขาเอาแค่รั้ว
ครับครับ
รั้วเหล็กอะครับ กั้นเอาไว้
อ่า
คือเข้าไปตรงเนี้ยจะยังไม่เจอ แต่ว่าเข้าไปอีกนิดหนึ่งมันจะเจอหินกรวดเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเขาทำบ้านเขาถม
โอ้โหเป็นป่าเลยครับ
เขาถม ทีเนี้ยข้าง ๆ จะเป็นแบบสวนกล้วยแบบเป็นกล้วยตลอดแนว
ครับ ครับ
ผมก็เลยเริ่ม ผมขับเข้าไป แล้วผมอยู่ประมาณเนี้ย ผมก็ เออ ลงก่อน มันไปไม่ได้
อา อา ๆ ๆ
ด้วยความที่ว่ามัน ผมไม่ใช่รถเกียร์ ผมเป็นรถเกียร์ออโต้อะมันบิด
ครับ
มันบิด มัน มันบิดแล้วมัน
มันไม่มีแรงเนาะ ครับ
ใช่ ผมก็เลยให้เพื่อนผมลง
อือๆ
ทีเนี้ย ผมหันมองกระจกหลัง ผมไม่เจอเพื่อน ก็คิดว่า เออ มันน่าจะแบบ มันน่าจะแบบ
วิ่งลัดไปแล้ว
วิ่งลัดไปแล้ว
เออ
แล้วถ้าผม ผมเข้าไปบ้านเพื่อนแล้ว ผมหันกลับมา มันเพิ่งเดินมา แล้วมันหน้าแบบร้องไห้มาเลย
เออ
คือแบบน้ำตาคลอมาเลยอะ
เออ ๆ
มันก็บอกว่า "ไอ้โอ มึงทิ้งกูได้ไงวะ"
อืม
มันบอกว่า ตอน คือก่อนที่ผม ที่ผมบอกว่าผมหันกระจกไปไม่เจอมันอะ คือเหมือนกับว่ามันบอกว่ามันล้มอยู่
ครับ
มันสะดุดหินแล้วล้ม แล้วมันหันขึ้นไปมองอะ มันเหมือนเจอ มันเหมือนเจออะไรบางอย่าง
เฮ้ย ขนลุก อ๋อเหรอครับ
มันก็เลย แต่ด้วยความที่เพื่อนผมอะมันเป็นคนที่แบบว่า เจออะไรมัน ไอ้คนเนี้ยมันลน
อา
ใช่ มันลน มันก็เลยรีบวิ่งมาเลย คือแบบใส่ตีน ขับ สับตีนแตกอะ วิ่งมาเลยครับ
อ๋อ เขาได้อธิบายไหมว่า เห็นแบบเป็นใหญ่อยู่ด้านบน หรือว่าแบบข้าง ๆ ในป่า
คือเขาไม่ได้บอกอะไร
หรือ
เขาเหมือน เขาบอกว่าเหมือนเขาเจอ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกอะไร เพราะว่าผมว่า เออ อย่าบอกเลย มัน
มันน่ากลัว
ไม่งั้นมันจะ คือตอนกลับมันจะกลัวกว่านี้
อา ๆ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  อะฮะ
ทีเนี้ยเพื่อนผมก็เลยบอกว่า ผมก็ เอ๊ย ผมก็เลยบอกเพื่อนว่า เออ โทรหาแม่เลยว่า เออ ให้มารับดีกว่า แล้วเดี๋ยวว่าผมอะ
อืม
เดี๋ยวจะขับออกไปคนเดียวเอง
อืม
ให้ ให้คน ให้ ให้เพื่อนที่อยู่ในบ้าน หรือว่าคนที่รู้จักมารับดีกว่า จะได้ไม่กลัว
ครับ
ผมก็อาสาที่จะแบบ เออ เพราะว่าบ้านผมก็โทรตามไปซื้อของ อย่างเงี้ย ผมก็ต้องขับกลับคนมาคนเดียว
อืม
ผมก็ไม่รีบรนอะไร ผมก็แค่บิดกระจกข้าง บิดกระจกลง ไม่หันไปมอง
ไม่มองหลังแล้ว <laughs> ครับ
แล้วก็ขับ ผมขับไปเลย ผมขับแบบไม่สนอะครับขับ
อา
ผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะ ผมขับแบบ
อา เรื่อย
ยี่สิบสามสิบ เพราะว่าผมว่า เออ มันก็กลัวมันจะล้ม ยี่สิบสามสิบ
ๆเออๆๆเออ
สี่สิบประมาณนั้นแหละครับ
ๆ
ขับไปเรื่อย ๆผมก็
ครับ
ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้กลัวมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเลย ก็เออขับไป
อืม
เราก็ไม่ เราก็บอกว่าเราไม่ได้มาลบหลู่หรือไม่อะไร ก็ เออ เราคิดว่าเขาคงไม่นี่เรื่องหรอก
ครับ
แล้วขับไป ผมก็ไม่ หลังจากนั้นผมก็ไม่เจออะไรเลยเว้ย คือผม คือผมเป็น หนึ่ง หนึ่ง ในเรื่องที่ผมแบบ ผมไม่ค่อยได้เจอเรื่องพวกนี้เลยนะ
อืม แต่ แต่ที่เล่านี่ก็น่ากลัวนะครับ ใช้ได้เลยอะ
มันน่า มันน่ากลัวซึ่ง
<chuckles> ใช้ได้เลย ครับ
ไง